ทุกอารมณ์ได้ แต่เราไม่ต้องไปมีไปเป็นในการที่ที่มันจะจะวางนะน้องให้ปล่อยอิสระเลยมันทำงานของหน้าที่ของมันเองกิริยาขันธ์ห้าเนี่ย มันมันทำหน้าที่ของมันเอง นั่น
ของไม่ดี ของไอ้พวกนั้น
ที่เราที่เราฝึกบ่อยๆที่เราที่เราจดจ้องในการกระทำมีตัวตัณหาเข้าไปอยากเข้าไปทะยานนะอยากจะมีอยากจะเป็นแต่เรามองไม่เห็นเฮ้ยความเป็นธรรมชาติของมันเองอะเรามองไม่เห็นไม่เห็นการทำงานของธาตุของขันธ์น่ะแต่จริงๆแล้วมันจบทุกขณะจิตอยู่แล้ว
<laughs> สองตัวนั้น
หัวใจหลักๆของอาจารย์คือจบทุกขณะ จบทุกขณะจิตหนึ่งมันจะไป
มันเป็นเหรียญสองด้านอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็พลิกไปพลิกมา
เรา ใช่ค่ะ
เราต้องเห็นแจ้ง
มัน มัน
ในสองด้านนี้
ไม่ต้องไปยึดไปติดอะไรมันเลย มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับลงมันไม่มีอะไรให้เราอยู่ถาวรนะน้องให้ตั้งอยู่ถาวรนะมันจบแล้วก็แล้ว เนี่ย เรามีความทุกข์เพราะเราไปให้ค่าใช่ไหมปูให้ค่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช่ไหมน้องน้องไปให้ค่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็เลยเกิดความทุกข์แต่จริงๆแล้วมันจบอยู่แล้วมันจบทุกขณะหนึ่งอยู่แล้ว
เราไปคิดไง
ใช่
คิดไปปรุงไปแต่งต่อ
เราไปให้ค่ามัน เราไม่จบกับมัน
ไปตามสัญญามันก็มีสังขารวิญญาณก็ไปรับรู้บีบคั้นเวทเวทนา
ใช่มันก็มันก็เป็นสายปฏิสมุปบาทไปเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็วงกลเราแต่จริงๆแล้วอ่ะในสายปฏิสมุปบาทมันมีช่องว่างอยู่ เราจะทำไงเราจะเห็นช่องว่างมัน เราก็ใช้นี่ความที่จบทุกขณะนี่แหละจบไปเรื่อยๆจบจบในตัว ธรรมะมันไม่มีอะไรเยอะ เพียงเราเข้าใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์
แต่อย่าไปเพ่งตัวว่างนะ
ตัวเองเนี่ยเราเข้าใจตัวเอง แต่อาจารย์บอกมันถูกนะ
ช่องว่างเขา
อืม
ที่ว่าเนี่ยเขาอาศัยว่าช่องว่างเนี่ยมันมีสัตตนังเกิดขึ้นมามันมีความหลงเกิดขึ้นมาแค่นั้นเองแต่อย่าไปเพ่งตัวว่าง
ใช่ ใช่ เพ่งไม่ได้เพ่งเราเป็นไปกับมันเลย
อ่า อืม
อืม
มันจะกลายเป็นสัญญาอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัวละเอียด
ใช่ ใช่ค่ะท่านอาจารย์มันต้องปล่อยทุกอย่างให้อิสระ
อืมจะหลง ในความช่องว่างนั้นมันจะมีตัวสัตตนังความหลงอยู่
ใช่อ่ะ
ที่เราหลงวับในขณะที่มันหยุดระดับหนึ่งมันว่างแต่มีตัวหลงอยู่มันโผล่ขึ้นมาจากตรงนั้นอยู่
ใช่
อืมโอเค
นี่แหละนะคะท่านอาจารย์ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์
เล่าต่อ ครับ
ขอบคุณมากๆนี่แหละพี่ถึงบอกว่ามันอยู่ที่ตัวเราหมดเลย ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ เท่านี้แหละเราแค่ศึกษาเราศัพท์ภาษาธรรมะต่างๆเราโยนเข้าป่าไปเลยเราไม่ต้องไปหยิบเอาศัพท์ภาษาธรรมะเอาพระไตรปิฎกปิฎกอะไรทั้งหมดเลยแค่ศึกษาตัวเองศึกษาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นี่แหละ เห็นการเกิดขึ้นของความนึกคิดที่มันจะไปเราก็ไม่ไปกับมันละเราก็จบขณะนั้น ทุกความพูดทุกอารมณ์สิ่งไหนที่เราอยากพูดเราไม่ต้องไปพูดกับมันเราเห็น แรกๆเราฝึกนะเราต้องทวนกระแสนั่นแหละ
อืม
ทวนกระแสอารมณ์ตัวเองทวนไว้
อย่าตามคำพูดคุณกันนะ
อืมทวนไว้ ทวนทวนทวนมันทวนมันไม่ต้องไปกับมัน ให้จบทุกขณะเลย นี่แหละเราจะเห็น
ฟังแค่เข้าใจ
เราจะเห็นตัวเอง เราทวนมันบ่อยๆบ่อยๆมันจะมันจะเป็นความเข้มแข็งเป็นความเข้มแข็งของสติเราสติสติมันจะเห็นเนี่ยมันจะเห็นเวลาเกิดขึ้นมันจะเห็นการทำงานเห็นเราไม่ไปกับมันนี่แหละเราจบได้ทุกขณะ
ตัวทวนเนี่ยเขาเรียกว่าตัวยานเนาะญาณปัญญา
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ความไม่ประมาท
ทวนทวน
เออเห็นตัวเองตลอดเขาเรียกว่าความเพียร
ทวนอืม อืมทวน
อืม
ความเพียรก็ได้
วิริยะ
มากมีมากก็ได้เนอะท่านอาจารย์เนาะ
อ่า เออมันก็อยู่ในมรรคนั่นแหละ
นั่นแหละ
อ่าความเพียรก็คือไอเขาเรียกว่าอินทรีย์ห้า
มาก อืมมันสุดยอด ใช่
อืมเพียรตลอดมันก็เป็นกำลังก็เป็นพละ
ใช่ท่านอาจารย์
เข้าไปสู่อุเบกขาแล้วก็เข้าไปสู่อริยสัจ
ใช่
เห็นความทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนอ๋อเราจะได้รู้เหตุปัจจัยทั้งหมด
ใช่ ใช่
ปัญญามันจะตามเข้าไปรู้ไปรู้หมดแหละตัวยานตัวเนี้ย
ใช่
อืม
ยอดนี่แหละมันเป็นอะไรที่แบบมันอยู่กับตัวเรานี่แหละ
อืม
ธรรมะจริงๆแล้วมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาเนาะแม่เนาะที่แม่เข้าใจเฮ้ยมันอยู่ทั้งหมดมันอยู่ที่
ที่ตัวเรา
ที่ตัวเราน่ะเห็นไหมแม่เข้าใจเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยไม่ไปไหนมันไม่มันไม่หนีกายหนีใจหรอกนะมันไม่หนีขันธ์ห้าหรอกนะให้เราเข้าใจเข้าใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเอง
อืมอืม ใช่ไหม หลงก็หลงที่เราจบก็จบที่เราอ่ะ
ใช่ จริงอะปูมันอยู่ตรงนี้เองน้องสิ่งที่เราวิ่งหา ใช่ไหมน้องนิดวิ่งหาทั้งหมดทั้งหมดมันจบที่ตัวเราทุกอย่างนะทุกเรื่องราวหัวใจธรรมะอาจารย์ก็อยู่นี่แหละ
ตัวสงสัยก็อยู่ที่เราตัวเข้าใจก็อยู่ที่เรา
ใช่
อืม มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ แต่จริงไม่มีอะไร มันปรุงไปเรื่อยเปื่อย
จะโอ้ยหลวงพ่อเทศดีเนาะเดี๋ยวไปวัดโน้น
เออ
เออ
ปฏิบัติดีนะอ่า
เอออันนั้นหลง
อะไร
ออกข้างนอกแล้ว
ลงอีก
อ่า
ไปไกล
นั่นแหละ
ไปก็ไปปฏิบัติเหมือนเดิมเขาไม่มันไม่มีตัวปัญญาให้เราไง เราไปเออเราตัวปัญญาตัวจบมันอยู่ตรงไหนล่ะ เออให้มันสั้นลงที่สุดที่เราใช่ไหมล่ะมันจบทุกขณะให้มันสั้นลงสติสมาธิตามจนสั้นลงสั้นลงสั้นลงก็ปิดจ็อบสิ
ใช่ค่ะท่าน
ปิดตัวมโนน่ะปิดประตูมโนเลย
ใช่ค่ะท่าน
เออมันพลิกเลย
ตัวนี้เลย
อืมยำมันจนเละจนมันไม่มีช่องเกิดไหนตัวมโนตัวเนี้ย
เข้าใจอย่างแม่เข้าใจนั่นแหละมันสุดยอดแล้ว
อืม ผมนึกบอกว่าอย่าประมาทในธรรมไงบางคนมาเปิดดวงปัญญากับผมหรือฟังผมอะ อย่าคิดว่าตัวเองรู้คิดเป็ดคิดไก่แล้วยังประมาทในธรรมอยู่มันเป็นมโนรู้อยู่แต่สุดท้ายมันต้องเห็นตัวรู้ตัวนี้ว่ามันหลง
ใช่ท่านอาจารย์
อืมรู้เท่าไหร่ก็ไม่จบหรอกธรรมะมันเยอะ เพราะมันปรุงแต่งเยอะ
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงไปโน่นเดี๋ยวหลงไปนี่
ใช่
อืม
หลงไป
ใช่
พอไปนั่นกลับมาก็เอามาคิดแหละเออ
เออ
อืม
เดี๋ยวต้องไปตรงโน้นนะเออท่านจะไปตรงโน้นท่านจะไปตรงนี้
เพราะตัวเพราะสิ่งเหล่านี้เราอยู่กับมันมากี่กับกี่กันล่ะไอ้ตัวมโนตัวเนี้ยเราเราเกิดชาติไหนมันก็ติดตามเราไปชาตินั้นน่ะเราก็เลยเราก็เลยมองไม่เห็นมันเพราะมันเป็นเนื้อเดียวกับ
แล้วก็ อ่า อ่า
กับตัวเราที่เราจะไปเนี่ยมันพาเราไปก่อภพน้อยใหญ่ตัวนี้แหละ เนี่ยเราถึงเรามาชาติเนี้ยเรามาเจอท่านอาจารย์ท่านอาจารย์บอกตัวตัวที่เราจะออกจากมันได้ตัวจบ
อืม
ตัวจบที่เราทำยังไงเราจะจบ
ที่จะปิดประตูนี่แหละ
ได้นี่
เพราะว่าไอ้ตัวมโนตอนขนาดยังไม่ตายมันก็ยังสร้างภพในจิตอยู่นะ
อืม
สร้างความสุขความทุกข์เรื่องปรุงนู่นนู่นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
ปรุง
พอเออพอมันทิ้งขันธ์ห้ามันก็ไปสร้างภพต่ออีก
เลย
อืม
นี่แหละตัว
มโนวิญญาณเนี่ย
ตัวนี้
ถ้าเราหลุดออกมาถ้าเราหลุดออกมามันก็จะเป็นอาสวะขยญาณไง
ใช่
ถ้าไม่หลุดมันก็เป็นวิญญาณอยู่มโนอยู่
ใช่
ไอการหลุดพ้นมันอยู่ตรงนี้นะการที่จะดึงยางเหนียวนี่ พลิกออกมาเนี่ยหลุดมาเป็นปัญญาเนี่ย เออ ไม่งั้นมันยางเหนียวมันเหนียวหนึบเลยเพราะมันเป็นอันเดียวกันหมดเลย
ใช่
อืมถ้าเรายังไม่มีญาณตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะหลุดออกมาเราไม่เห็นมันนะ มันมันเห็นยากมันละเอียดใช่ไหมล่ะ
ใช่อาจารย์
มันละเอียดสุดอะไอตัวมโนเนี่ยแล้วมัน
ละเอียดเลย
มันสูงสุดอะมันกลมกลืนไปหมดเลยอะ มันเนียนอะ ไปไปตรงไหนไปคิดตรงไหนมันหมดเลยอะไปรู้ตรงไหนไปปฏิบัติตรงไหนไปเข้าใจตรงมันหมดเลยสงสัยตรงไหนมันหมดเลยอะ แล้วการที่จะเห็นมันเนี่ย มันยากไง
ใช่
อืมมันเป็นเรื่องยากมันต้องตั้งมั่นจริงๆส่วนใหญ่มันไปรู้ตามมันหมดแหละไอ้ที่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้เนี่ยมันยังไม่เข้าใจมันยังไม่เห็นธรรมยังพลิกออกมาไม่ได้
ใช่ ใช่
มันเป็นมันหมดมันรู้หมดแหละ
ใช่
รู้ธรรมะเยอะแยะไปมากมายไปหมดเลยมันเลยรู้ไม่จบไงตัวเนี้ยรู้ฉลาดรู้เก่งรู้อัตตาทิฏฐิมานะ
ใช่
เออแล้วก็เกิดอืม
ยิ่งปฏิบัติเยอะๆเนาะอาจารย์
เออ
ยิ่งปฏิบัติเยอะๆไอ้ตัวมโนนี้ยิ่งเข้มแข็งนะ
เออยิ่งฟังยิ่งจำยิ่งรู้เยอะอยากสอนเกิด
ยิ่งเข้มแข็ง
ตัณหาอุปทาน เออฟุ้งซ่านไงไอ้ตัวเนี้ย เออยิ่งรู้เยอะมันอมความรู้ไว้อะอมสัญญาครอบมันไว้หมดแหละ เออถามว่ามันเก่งมันรู้เก่งด้วยนะมันรู้ธรรมะทุกอย่างเลยนะ
ใช่
แต่เวลามันกระทบอ่ะมันมีมันเหมือนเดิมอ่ะคนที่รู้เยอะๆแบบนั้นอ่ะ มันทำลายตัวนี้ไม่ได้ไง
ใช่
คุณคุณหยกอ่ะ
ใช่ใช่
เมื่อคืนเนี่ย
โอ้เนาะ
เขียนนั่นมาโอ้
สุดยอดเลย
ข้างในไม่มีเลยไม่มีอะไรเข้าไปได้มันไม่เข้าสิเพราะไม่มีตัวยึดแล้วมโนมันดับอ่ะ
ใช่
หลุดออกตรงนั้นตอนที่โพร่งทีเดียวอ่ะ
ใช่
อืม
นี่แหละ นี่แหละสิ่งใครได้เจอท่านอาจารย์ไม่ไม่ใช่คุยพี่กันไม่ได้คุยอาจารย์หรอกนะเนี่ยพี่กันเอาตัวเอง
ผมจะ
ไม่เคยทุกข์ใจเลยตั้งแต่เจออาจารย์มา
ผมจะบอกนะไอ้ที่มันหลุดออกมานะมันหลุดออกจากตัวมโน
ใช่
เออแล้วว่าเป็นญาณเลยเป็นปัญญาเลย
ใช่
อ่าเราเราเราไปเรื่อยๆก็ไม่มีไม่มีปัญหา ค่อยๆหลุดค่อยๆแงะออกมาจากมันเรื่อยๆเลยยางเหนียวอ่ะมันก็หลุดได้เหมือนกัน
ใช่
แต่มันอาจจะไม่ปึ๊บเดียวเหมือนเขามันอยู่ที่จังหวะเวลาให้มันเหลือบางบางทีมันก็แวบเดียวของมันเอง มันต้องหลุดออกจากตัวมโนวิญญาณมันเป็นยางเหนียวแรงดึงดูดมันเยอะมันห่อหุ้มไม่หมดเลย อืมไม่ให้เกิดญาณไม่ให้เกิดปัญญาที่แท้จริงแบบพุทธะ อืมมันไม่ยอมปล่อยง่ายเพราะมันเป็นมันอยู่อ่ะ การที่หลุดวุบออกมาอย่างนั้นนะที่เขาบอกว่าโพ่ง ขนแบบวุบออกมาใช่ไหม ตรงนั้นมันถึงเป็นมันเป็นญาณไงมันหลุดออกมาเป็นญาณอาสวะขยญาณอ่ะ
ใช่
อืม
เป็นญาณ
มันถึงอิสระจากภายในทั้งหมดหลุดถึงถึงรู้ว่าโอ้ย ทีเนี้ย ตัวพอหลุดออกจากตัวนั้นมันก็ดับวุบไปเลยไอ้ตัวมโนน่ะทีนี้ได้ยินเสียงอะไรมันไม่มีตัวตามอ่ะทีเนี้ย
ใช่ ใช่
ได้ยินเสียงที่หูก็ดับที่หูดิเห็นก็ดับที่ตา จะปรุงก็ปรุงเรื่องของขันธ์ไงทีเนี้ย
ใช่
แต่เรามันไม่มีตัวทุกข์อ่ะกับสิ่งที่ปรุงแต่งอ่ะ
จ้ะ
กับความคิดความจำอ่ะ
จ้ะ
แล้วไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ไปทำอะไรเลยมันสงบจากไอ้ตัวมโนนี่แหละเขาเรียกว่าพออวิชชาแตกดับอุทธัจจะใช่ไหม
ใช่
เพราะตัวมโนนี่พอเราเข้าไปเห็นไปในเขาเรียกว่าอุทธัจจะมันฟุ้งซ่านอยู่ตลอด
ใช่อาจารย์
มันสงบจากตัวเนี้ยเพราะว่าตัวนี้ไม่มีแล้วดับ ดับหลงอ่ะ ความหลงอ่ะมันก็เลยสงบมานะก็ไม่มีทีนี้ทิฏฐิว่าเอ้ยต้องคอยนั่นคอยนี่ต้องมีเรารู้เราอะไรมันไม่มีใครรู้
ใช่อาจารย์
ตรงเนี้ยละเอียดขั้นละเอียดสุดพลิกโลกพลิกธรรม อืม
รู้ว่าตัวเองหลงอ่ะ ถึงเข้าใจนะรู้ว่าตัวเองหลงอ่ะ
เออ
หลงก่อภพก่อชาติน่ะไอ้ที่ว่าไม่พุ่งไม่พุ่งมันไม่ใช่นะพี่ก็พุ่งนะพี่ก็หลุดออกไปฝั่งรู้อาจารย์ถามว่าคุณกันคุณกันเห็นอะไรโทรศัพท์ด้วยนะ
เออ อืม
คุณกันเห็นอะไรตัวเองเห็นไหมนะเห็นไหมโอ้พี่กันเห็นเลยเห็นความนึกคิดปรุงแต่งที่มันจะออกมา
อืม
ออกมาตอบ
อืม
ใช้ใช้ใช้ความนึกคิดปรุงแต่งที่จะออกมามาตอบเฮ้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่นี่หว่า
อืม
กูหลงทั้งหมดนี่หว่า
ไม่ตามตัวนั้นไง ไม่ตามตัวนั้นไม่ได้หลง
ใช่มันจบตรงนั้นเลยพี่ถึง
มันหลงตัวนั้นอยู่มันตาม
อ๋อ
อู้มองออกไปอู้
อืม
มันมันหลุดออกไป
อืมมโนมันตามตัวนั้นน่ะ
ทางนั้นเลย มันออกไปหมดเลยเนี่ยแหละสิ่งที่พี่กันหลุดออกไปเนี่ย
อืม ถ้าไม่หลงตัวนั้นน่ะมันก็เห็นตัวหลงที่มันจะออกไปตามเอามันก็รู้ตรงนั้นมันถึงพลิก
ใช่ใช่ มันมันเห็น
มันถึงพลิก
มันเห็น
มันถึงเป็นปัญญาที่แท้จริง
มันเห็น
เขาจึงเรียกว่าโพง
นี่แหละสภาวะที่
ร้องไห้แหละ
นี่เนี่ยอุ้ยทำนบพังเลยพี่อ่ะพี่มองพี่อยู่อพาร์ตเมนต์นะอยู่กรุงเทพมองไปข้างนอกมันก็ไม่มีความมืดความสว่างแล้วนะตั้งแต่ตอนตอนนั้นเนี่ยเวลาสามทุ่มแล้วนะมองตัวเองในกระจกพี่อยู่เอ้ยมันก็ไม่มีตัวกูอ่ะ
อืม
มันไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลยเท่านั้นแหละพี่รู้ว่าตัวเองหลงเท่านั้นแหละตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พี่ไม่มีอะไรติดค้างในใจเลยพอคิดแล้วมันก็มันก็จบของมันมันจบทุกขณะเลยอ่ะ
อืม อืม
จบทุกขณะอารมณ์ที่เกิดขึ้นเลยพี่ถึงบอกว่าโอ้ความความพ้นทุกข์
ตรงนี้มันเป็นการทวนธรรม
ไอ้ตัวจบเนี่ยมันมีจริงๆเว้ย
อืม
สิ่งที่พี่กันหามาสามสิบกว่าปีพี่หาตัวนี้แหละ
อืม
พี่หาไม่เจอ
อืม
อาจารย์ยัดยัดตรงปัญญาให้พี่อ่ะพี่ถึงได้เข้าใจสติ
มันจะหาเจอได้ไงมันหาอยู่ไงมันหาอยู่อ่ะหลงอยู่อ่ะคิดปรุงแต่งหาอยู่นั่นน่ะ
ใช่ ใช่ ใช่คิดปัญหา
แล้วก็เอาตัวตนไปปฏิบัติ
ใช่นี่แหละ
เออ
นี่แหละ
เขาจึงหยุดการแสวงหาไง
ต้องหยุด
มันหลงอ่ะทั้งนั้นน่ะ
ต้องหยุดน่ะ
หลงภายในลึกๆอ่ะ
หันกลับมามองตัวเองเฮ้ย เฮ้ยกูหลงนี่หว่าหลงที่จะคิดที่จะปรุงออกมาปรุงแต่งมาตอบอาจารย์ว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่แหละคือตัวปัญญา
เออ
ตัวนี้แหละคือตัวปัญญาพี่มานั่งทบทวนนี่กูเป็นอะไรวะเนี่ยกูทำไมมึนงงไปหมดเลยงงกับตัวเองมองไปเฮ้ยปกติตากระทบรูปจะเห็นแล้วความมืดความสว่างจะปรุงแต่งแล้วแต่มันมันมองมันมันอิสระมันว่างไปหมดเลย มันมันไม่ให้ค่ากับกับสิ่งที่ตาพี่กระทบเลยมองเห็นตัวเองในกระจกมันก็ไม่ใช่ตัวพี่ พี่ก็ไม่ได้ปรุงว่าว่าเป็นตัวพี่สิ่งนั้นสิ่งนี้เลยมองนอกอพาร์ตเมนต์มันก็ไม่มีความแจ้งความสว่างความมืดไม่มีเลยมันออกไปหมดแล้วอ่ะ มันมีแต่ความโอ้อิสระความมันช่วงนั้นเนี่ยขณะนั้นมันงงนะมันงงอยู่นะอาจารย์
อืม
มันงงว่าคือคือมันดับวุบไปทีเดียวอ่ะ ในสิ่งเหล่านั้นที่โอ้อาจารย์เป็นอะไรเนาะเนี่ยเป็นอะไรคืนนั้นนอนไม่หลับทั้งคืนเลย อาจารย์เป็นรปภนะที่ช่วยพี่อะ แล้วพี่เป็นคนแรกที่อาจารย์กระชากพี่ออกมานะ นี่แหละสิ่งที่อาจารย์อยาก
คนเราถ้าไม่เห็นว่าตัวเองหลงอ่ะ
คือตัวปัญญา
ไม่จบหรอกมันมีแต่หลงรู้ไปเรื่อยๆ
เออ
มันไม่รู้ว่าหลงมันไม่เห็น
เราก็ว่าตัวของเรา
อืม
<laughs> เราก็ว่าตัว
เออ
ใช่
ของเรา
หลงรู้หลงเข้าใจธรรมะหลง พอหลงแล้วมันพอมันรู้เยอะๆแล้วอ่ะมันก็อยากสอนมันเกิดตัณหาแต่เขาไม่รู้ตัว
ใช่
มันยังไม่รู้ว่าหลงยังไม่เห็นตัวเองหลง
ถ้าใครไม่เห็นตัวเนี้ยยาก
เออ เออ
ไม่เห็น
พอเห็นตัวหลงว่าหลงเนี่ยโอ้โหดับหมดเลยมันวางสัญญาหมดเลยเอ้า โอ้โหเราจะไปคุยยังไงอ่ะ
มันงงตัว
จะไปสอนคนยังไงอ่ะ ปรุงหมดเลยอ่ะเราหลงอ่ะเราคิดว่าเรารู้อ่ะแต่ไหนได้เราหลง
มันงง
อืม
มันงงกับตัวเองพี่กูเป็นอะไรวะเนี่ย มันอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้เลยพี่หนุ่มว่าโอ้อาจารย์พี่หนุ่มบอกว่านี่แหละ เราเจอของแท้แล้วพี่กันคร่ำหวอดในการ ปฏิบัติมานะ สามสิบกว่าปีอะตั้งแต่พี่พี่เข้า พี่เข้าการปฏิบัตินี้ตั้งแต่อายุสิบหกนะ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
คุณคุณกันก็เชื่อมโยงหลายคนอยู่ยายขาวเนาะ
จ้ะน้าสาวน้าสาวแล้วแล้วก็ยายพี่กันนะที่เล่าให้ฟังอ่ะแม่ชีเพชรประสาทโนกอ่ะโพธิญาณมาทำหนังสือประวัติเนี่ยกับหลวงพ่อสมพงษ์อ่ะทำประวัติคู่กันเลยเพราะยายพี่ลอยกายหยาบได้อ่ะ
คนหนึ่ง น้าสาวแกก็หลุด เออ แล้วก็ใครปูนิ่มอีก
ปูนิ่มลูก
อาปูนิ่มอีก
เออแม่ แม่ชีแม่ชีสมัย
อืม
แล้วก็น้องปูนิ่มเนี่ยลูกลูกลูกสาวหลวงแม่แก้ว
แล้วก็มาหลวงตานันนะเนาะเชื่อมเชื่อมโยง
หลวงตานัน แล้วก็ถาวร
เออถาวรเลย
พี่ก็มาพี่อาจารย์มาอยู่เนี่ยที่ที่เนี่ยคือได้ช่วยศิษย์หลวงพ่อสมพงษ์ก็ได้หลายคนอยู่ แต่ก็
แต่ส่วนนั้นเขาไม่มาเขาก็ยังยึดถือครูบาอาจารย์
จ้ะ จ้ะ
ก็ครูบาอาจารย์ท่านก็มรณภาพไปแล้วหลวงพ่อสมพงษ์แต่ก็ยังยึดถืออยู่นั่นก็เลยหาตัวปัญญาไม่เจอก็เลยติดการปฏิบัติอยู่นั่นการทำสมาธิ
ท่านท่านเสีย จ้ะ ใช่
อืม
เอ่อการทำฌานอยู่นั่นแหละเพื่อจะ เพื่อจะหลุดพ้นอะไรของเขาเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ตัวปัญญาสักที
ไม่ได้ตัวปัญญา
เขาทำมาเยอะแล้วแต่เขาไม่เปิดใจไงถ้าเขาออกมาเอาตัวปัญญาเขาก็น่าจะหลุดนะนะ
คือคือไปกำหนดอยู่กับความสงบอาจารย์
เออ อืมมันติดกันอยู่ตรงนั้นน่ะความสงบความว่าง
ไป ไปกำหนดไปกำหนดไปกำหนดกำหนดกับความว่าง
อืม
อืม
ตอนพี่พี่ปฏิบัติตอนพี่เป็นแม่ชีวัดเขานะพี่พี่ดูจิตดูไปดูมามันหล่นไปฌาน
อืม
พอหล่นไปฌานแล้วมันก็ไปกำหนดจุดจ้องมันก็ไปฝังตัวอยู่ใน
อืม
ในความสงบ
อืมมโน
ในตัวฌานนี่แหละอาจารย์
อืม
อืม
มันก็เลยเข้มแข็งเข้มแข็ง
พวกนี้มันมีฤทธิ์ด้วย
โอ้ไม่ไม่ธรรมดา
อืม
ใครนึกคิดอะไรเนี่ยพี่รับกระแสได้หมดเลยพี่นึกว่ารู้ไปรู้แต่เรื่องคนอื่นเรื่องตัวเองไม่รู้นี่แหละสิ่งที่พี่เกิดความทุกข์นี่แหละเกิดความทุกข์รู้ตัวเองว่าตัวเองยังไม่ไปถึงไหน การปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้าแต่เป็นคนโลกโลกเขาคิดว่าโอ้ยมี มีอะไรเขาเรียกมีคุณวิเศษเนาะท่านอาจารย์เนาะแต่จริงๆอะพี่ไม่ไม่ใช่เลยพี่รู้ว่าพี่ยังมีความทุกข์อยู่ใครแย่หน่อยไม่ได้นะโอ้พี่เป็นฟืนเป็นไฟเลยนะ
อืมอืม ก็มันมีคุณวิเศษอยู่มันจะไม่มีความทุกข์ได้ยังไงอ่ะถูกไหมล่ะ
กระทบไม่ได้นะ กระทบไม่ได้นะ
มันมีความรู้อยู่อ่ะมีความวิเศษอยู่มันก็ต้องมีความทุกข์สิถ้ามันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ใช่
ไม่มีคุณวิเศษไม่มีความรู้อะไรมันจะทุกข์กับอะไรอ่ะ
ใช่
ไม่ทุกข์ไม่คิดไม่ทุกข์เลย
เออ
ใช่ นี่แหละค่ะ
ปล่อย
นี่แหละค่ะ
ปล่อยไป
ธรรมะพระพุทธองค์ไม่ใช่สอนให้ให้เราให้เราไปเอาฌานเพราะว่าฌานสมาบัติเออคุณวิเศษท่านก็บอกให้ทิ้งมันไม่มันเป็นของเล่น
ไปเอาคุณวิเศษ อืม
ท่านบอกว่ามันไม่ใช่ท่านก็ยังยังตัดกับสงสาวกอยู่
อืม
เนี่ยเราถึง เราอะมองข้ามตัวนี้
ถึงว่า ฉันก็ยังนึกอยู่เอ๊ะเมื่อก่อนนี่ เขาไม่ได้นั่นแล้วเขา เออเออบริวารท่านทำไมถึงสำเร็จเออเป็นนั่นเป็นนี่เนาะ
อืม
เออ
เออพระพุทธเจ้าอ่ะ
จ้ะ
เออ
เออเราก็นึกอยู่แต่เราพูดไม่เป็น
จ้ะ
อืมอืม
แต่จะนึกถูก
เออ
ทั้งๆที่เขาก็ฟังนะ
อืมใช่
อ่า
ที่พุทธเจ้าไปเทศสอนเขาฟังอย่างเดียวไม่มีใครปฏิบัติทำอะไรเลยนะ
เออไม่มีใครปฏิบัติทำงานเอ๊ะเขาทำไมถึงสำเร็จเออ
เออ เออ
บรรลุได้
จ้ะ
ครับ
เออเราก็เราก็ยังนึกอยู่เอ๊ะ
นั่นดิ นั่นดิ อืม
แล้วที่เขาที่เขามาเออบวชนั่นนี่นั่นเอ๊ะมาก่อนนี้เขาก็ไม่มีนะมาก่อนเนี่ย
ไม่มีดิมันมาทำทีหลัง
อ่า
ไม่
เขาเรียกว่าโสตะคนที่ฟังทำพระพุทธเจ้าบรรลุบรรลุจากการฟัง
จ้ะ
นั่นแหละเขา
ใช่
เออ
แล้วเขามาจากไหนนะ
อืม
เราก็นึกนะนึกว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าก็เขาก็ไม่มี
จ้ะ
การเทศการ
จ้ะ
บวชการอะไรนานๆอย่าง
อืม
จ้ะ
นั้นเนาะ
อืมอืม
จ้ะใช่ใช่
อันนี้ ฉันก็ยังนึกอยู่เอ๊ะแล้ว ที่เขามาเรื่อยๆที่เขามาปฏิบัติธรรมสอนนั่นสอนนี่เขามาจากไหนเนาะฉันฉันก็นึกอยู่งั้นแหละ
เนี่ยเราอาจารย์คนจะสิ้นทุกข์
เออ
คนจะเข้าใจธรรม
ฉันก็ ฉันฉันนึกมาตั้งนานแล้วนะ
มีความ
เออ
อย่างเงี้ยอ
สงสัย
ใช่ไหม
ย่างเงี้ยอ่า
เออ
เห็นไหมอ่ะ
มีความสงสัยในตัวเออ
เออ
อ่า
เขามาจากนี่ไง
เนี่ย
คิดปรุงแต่งไง
มันยัง
ฉันก็ไม่รู้มาก่อนเนี่ย
เออ
มันก็ไม่
ถ้าเราไม่คิดมันจะรูปแบบการปฏิบัติธรรมมันจะมาจากไหนอ่ะมันไม่เห็นตรงจุดนั้นอ่ะจุดกำเนิดอ่ะระเบิดตัวขึ้นมาเนี่ย
อ่า อ่า ที่ว่าที่ว่าที่ว่าเออฉันก็เรียกไม่ถูกที่ว่าไปฟัง
อืม อืม
พระพุทธเจ้า โปรดน่ะ
อืม
ท่านก็ได้ได้บรรลุอ่ะนะอ้าว
อืม
ก็เขาก็ไม่ได้มาปฏิบัติธรรม
เออ
มัน
อย่าง
ถือศีลอะไรอะไรเราก็นึกอยู่งั้นน่ะ
อย่างอย่างองค์พริมาเห็นไหม
เออ
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยอย่างไม่พายะพายัพนะอาจารย์เนาะเห็น
เออ
นั่นแหละ
ไหมเนี่ยแม่คิดถูกนะเนี่ยเออ
เนี่ยฉันนึกอยู่ฉัน
เนาะ
พวกเนี้ยพุทธเจ้าไปโปรดโดยตรงเลย
คิดถูกเลย เออ
อ่า
แต่ที่พระองค์โปรดกันเป็นนั่งเรียงตับๆหน้าล้อมรอบพระองค์พระองค์โปรดทั้งหมด อยู่ที่ว่าใครจะพลิกได้คือหว่านไปหมดเลย ก็เหมือนผมหว่านคลิปออกไปอ่ะ คนฟังบางคนก็เข้าใจมันเมื่อวานนี้ก็คุณอะไรเนาะ
จ้า
อืม
คนอยู่ประจวบนะ
ที่อยู่ เอ่อประจวบอ่ะ
ประจวบประจวบ
อะไรนะบางสะพานนะ
บางสะพาน
เออก็ฟังเข้าใจ
ใจ
ผมโปรดทาง YouTube ไง แต่พระเจ้าเนี่ยมันไม่มี YouTube สมัยก่อนคนต้องนั่งฟัง
อ่า
อ่าอันนั้นถ้าพระองค์โปรดส่วนรวมเลยอยู่ที่ว่าใครจะเข้าใจได้แต่เวลาพระองค์ไปช่วยก็สวดเหมือนผมช่วยนี่แหละ ก็ไปจี้แต่ละคนนี่แหละได้ถึงไหนก็ค่อยๆพัฒนาไปแค่นั้นเอง
เมื่อก่อนนี้เขาเอ๊ะท่านก็ไม่มีบวชชีถือศีลถือ
ที่อยู่ เสร็จยอด
อืม
อะไร
อืม
เอ๊ะ
แค่ใจ
เออเราก็ทำไมถึงเขาแค่โปรด
ใจ
คนที่ว่าตัดนิ้วนะฉันก็เรียกไม่ถูก
เขาพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องจิตเรื่องใจ
อ่าอ่า
ศีลมันอยู่ที่ใจ
อ่า
ความคิดนึกปรุงแต่งของเราเราทำชั่วทำเร็วก็อยู่ที่การปรุงแต่งของเราแค่นั้นเอง
อ่าท่านบอกว่า
จ้ะ
ท่านบอกว่า
ให้เราตัดตรงนั้นไปเลย
เออ บอก
ใช่
อืม
หยุดหยุด
ให้เราตัดไป
ใช่
พระพุทธเจ้าบอก
ใช่
เราหยุดแล้วท่านเนี่ยไม่หยุดแหละอ่า
นั่นแหละ แล้วสั้นตรงอยู่ตรงนี้
อืม
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
อืม
ที่แค่เราเนี่ยศึกษาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองนี่แหละ
อืม
ในในตัวเรา
ใกล้ตัวที่สุดแล้วตัวนี้
แค่นี้แหละเนาะ
ดู
อืม
แค่นี้แหละพระพุทธองค์
บ่อยๆเห็นบ่อย
อืม
ท่านก็ไม่ได้ตัดอะไรมาก
อืมเขาเรียกว่าอินทรีย์
อืม
เห็นตัวเองบ่อยๆไอ้รู้น่ะมันรู้ของมันเองหรอก
สี่
เห็นตัวเองบ่อยๆไปเรื่อยๆเห็นพฤติกรรมเวลากระทบปัสสาวะมันเกิดขึ้นตลอดแหละ เออเราจะเห็น เห็นทั้งหมด ระบบของมันทั้งหมดอ่ะ
ใช่
พอเห็นมันก็ปิดมันก็เริ่มทำลายความหลงไงมโนมันก็เบาบางลงเบาบางจน
ใช่
วันหนึ่งมันมันมันถึงขีดสุดของมันก็พลิกปังเลยมันก็รู้ว่าเอ้ามันเห็นไปจนมันหมดหลงอ่ะ จนรู้ว่าเอ้า
ไม่จบ
เออทีนี้มันไม่รู้อะไรล่ะทีเนี้ย มันรู้ให้เราให้เราเดินปัญญาไง
ใช่อาจารย์
พอเราเข้าใจหมดแล้วเราก็ไม่อยากรู้อะไรไงมันก็วางหมดไง
ใช่เราไม่อยากรู้อะไรแล้ว
เออ มันไม่อยากรู้อยากจำอยากศึกษาพระธรรมอะไรแล้วมันเป็นเรื่องคิดปรุงแต่งอะมันรกสมองอะทีเนี้ย เพราะว่าไอ้ที่รู้รู้มันไม่ยอมจบไงพอมันรู้ไปเรื่อยๆรู้จนไม่จนหมดจนวันนึงเอ้ากูหลงมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยเป็นเช่นนี้เองมันก็ถึงยังมันถึงโพ่งขึ้นมามันถึงพลิกเอ้าไม่มีอะไรนี่หว่า
ใช่
มันถึงหลุดพ้น
เห็นความไม่มีเนี่ยมันถึงจะเข้าใจนี่แหละที่นึงบอกว่าฐานมันอยู่ที่เนี้ยจบทุกขณะเลย
อืม
มันจะเป็นอินทรีย์แก่กล้า สติสมาธิมันจะรวมเป็นหนึ่งของมันเองความเป็น
อืม
automatic ความเป็นอัตโนมัติมันจะเกิดขึ้นตอนนี้แหละถึงเวลานี้แล้วมันจะทำงานของมันเอง
อืม พอพอเราพอเราหมดรู้แล้วอ่ะพอเราไปถามคนเนี่ยคิดปรุงแต่งใครจะเชื่อเรา ถูกไหมเนี่ยคิดเอาเองตรงนู้นนึงนี่ไปพูดแบบเนี้ยเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกเราไปคิดเอาเองใครจะเชื่อเราใครจะเขาก็หาว่าเราบ้าไง
ใช่
อืม
ๆมันก็บ้า
เพราะเขายังไปไม่ถึงจุดนั้นเขายังวนอยู่กับอยู่ครอบอยู่ในสัญญาสังขารวิญญาณเขาออกจากมันไม่ได้หลุดพ้นไม่ได้อ่ะพลิกออกมาไม่ได้อ่ะโพล่งออกมาไม่ได้อ่ะ เออ <laughs> มัน
แม่ก็แจ่มใส
มันก็หาว่าเราบ้า
เนาะ
เออ
แม่ก็แจ่มใสเนาะอาจารย์เนาะเออเนี่ยโอ้
โอเค ครับ
ยอภิชาตบุตรเนาะอาจารย์
เออคุณยายเนาะเออสบายแล้วพาคุณเมย์
เนาะ สบายแล้ว
อืม
คุณเมย์ก็พาแม่มาได้รู้ได้ได้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเพราะว่าคุณยายก็มีคำถามตรงนี้มาในใจแล้วใช่ไหมแต่หาคำตอบไม่ได้เรื่อง
เนาะ
อ่า
เอ๊ะทำไมคนพวกนั้นเขาอย่างนี้วะพระพุทธเจ้าท่านไม่อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันมันมันไม่มีใครยืนยัน
อ่า เราก็ เราก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาต้องปฏิบัติทำไปนั่นไปนี่ถือศีลวันพระวัน
อืม อืม อืม
อืม
นั่น
อืม
เอ๊ะพระพุทธเจ้าก็แบบ เห็นอ่าอะไรที่ที่ตัดนิ้วอะนะ
เออ
ครับองคุลิมาน
องคุลิมาน
<laughs> นั่นแหละ
เออองคุลิมาน
แค่บอกว่า เออ องค์พระพุทธมารบอกหยุด
เออ
หยุดพระพุทธเจ้าบอกเราหยุดแล้ว
เออ เออ
เออ
ท่านน่ะยังไม่หยุด
เออเออ
เออ
เออ
เออจำได้
เราก็แค่นั้นแหละ
เออ
เก่ง
เออ
แต่เราหาคำตอบส่วนหลังจากนั้นไม่เจอไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเออที่จริงองคุลิมานน่ะรู้เกิดปัญญาขึ้นมามันโผล่ขึ้นมาจน
ไม่เจอ
จนจนสารภาพบาปน้ำตาไหลออกมานั่งกราบพุทธเจ้าโอ้ยเราทำบาปทำกรรมมาตั้งเยอะตั้งแยะเพราะเราหลง
นั่นแหละนั่น
เออ ทีเนี้ยก็เลยไปยอมนั่งให้เขาก้อนหินปลาไง เฟี้ยงใส่ไม่ทำอะไรอีกแล้วอ่ะเห็นไหมสารภาพบาปยอมหมดจิตหมดใจโอเค